ช่วงคุณชายเข้าครัว สนับสนุนโดยน้ำพริกรุ่งเจริญ น้ำพริกมินิ อร่อยง่าย มื้อเดียวอิ่ม
เอาละครับสำหรับใครๆนะครับที่มื้อเที่ยงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะรับประทานอาหารอะไรดีนะครับวันนี้นะครับชัยจะมานำเสนอเมนูสุดพิเศษเป็นอาหารจานด่วนที่เรียกว่าโอ้โหได้ทานเข้าไปแล้วจะต้องแบบ อร่อยสุดๆนะครับกับเมนูนี้เลยนะครับยำถั่วพูน้ำพริกเผานะครับโอ้โหฟังแค่นี้แล้วหิวแล้วใช่ไหมครับชายตอนนี้หิวมากๆเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเตรียมส่วนผสมซึ่งมีดังนี้ครับ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงกันต่อเลยครับก่อนอื่นใส่กะทิและแป้งข้าวเจ้าในภาชนะคนให้เข้ากันนำเข้าไมโครเวฟใช้เวลาประมาณ1นาที30วินาทีพอแป้งสุกแล้วก็พักทิ้งไว้เลยครับ น้ำพริกขี้หนูแห้งพริกชี้ฟ้าหอมแดงซอยกระเทียมซอยมะนาวน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลปี๊บคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วลองหยิบมาชิมก่อนนิดนึงครับว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือไม่ชอบหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดยังไงนะครับก็ปรุงเพิ่มกันได้ตามสะดวกเลยครับ หลังจากที่ได้รสชาติที่ถูกปากแล้วจึงค่อยนำถั่วพูที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ตามลงไป เพิ่มสีสันชวนอร่อยด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆใส่น้ำพริกเผากุ้งคลุกเคล้าให้เข้ากันและนำไปใส่ไมโครเวฟอีกครั้งใช้เวลาประมาณ2นาทีก็จะได้ยำถั่วพูน้ำพริกเผากุ้งหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้แหละครับ อันนั้นครับโอ้โหสุดยอดครับอาหารเป็นไงฮะน่ารับประทานมากๆเลยนะครับแล้วเมื่อกี้ใช้ชิมไปแล้วนะบอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมอร่อยจริงๆครับ แต่ความอร่อยสุดยอดนี้นะครับต้องยกนิ้วให้เลยนะครับกับนี่ครับน้ำพริกเผานะครับที่ถึงแม้ว่าจะเล็กนะครับแต่คุณภาพนี่เรียกว่าโอ้โหครับเลยนะครับรสชาติก็สุดยอดจริงๆนะครับนอกจากนั้นนะครับชัยยังจะขอแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับสามารถนำยำถั่วพูนี้เนี่ยไปผสมกับน้ำพริกหลายๆอย่างได้หลายๆชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูนะครับน้ำพริกกุ้งสวรรค์นะครับหรือว่าเป็นน้ำพริกปลาย่างนะครับ คุณจะได้รสชาติที่แตกต่างกันออกไปแต่รับประกันถึงความอร่อยครับ สำหรับวันนี้นะ เห็นแบบนี้หิวมากเลยครับท้องร้องแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับวันนี้ชัยต้องขอขอบคุณนะครับ Lifestyle Kitchen นะครับชั้น3 ซีคอนสแควร์ครับแล้วก็คำถามง่ายๆหนึ่งคำถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับนี่ครับอาหารจานนี้นะครับ ยำถั่วพูจานนี้เนี่ย มีส่วนผสมของน้ำพริกอะไรนะครับเพียงตอบมาตามเบอร์โทรศัพท์ข้างใต้นี้เลยนะครับแล้วหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้รับรางวัลนะครับจากน้ำพริกสำเร็จรูปรุ่งเจริญครับ โอ้โหแต่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมหิวมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับชัยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่พฤหัสหน้านะครับ สวัสดีครับ